ลองนึกภาพตามกันนะครับว่ามีแผนการใหญ่ที่เตรียมกันมาเป็นเดือนๆเลย ทุกรายละเอียดถูกคิดมาอย่างดี วางแผนทุกย่างก้าวเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่แบบ สมบูรณ์แบบต่อหน้าสาธารณชน แต่แล้วทุกอย่างก็พังลงในเวลาแค่ไม่กี่วินาที
พังเลย
ไม่ใช่เพราะแผนผิดพลาดนะ แต่เพราะอารมณ์ชั่ววูบของมนุษย์คนหนึ่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวแบบนั้นกันเลยครับ กับเหตุการณ์ที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ไปเยือนโรงงานฟอร์ดซึ่งกลายเป็นดราม่าระดับโลกไปเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ในแง่ของการสื่อสารทางการเมืองเลยนะ คือมันการเป็นการปะทะกันอย่างจังระหว่างภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้น กับเอิ่มปฏิกิริยาดิบๆของมนุษย์
ที่เกิดขึ้นต่อหน้ากล้องด้วยสิ
ใช่ค่ะ ต่อหน้ากล้องนับสิบตัว เราจะมาดูกันว่าวินาทีที่สคริปต์มันพังทลายลงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วผลกระทบที่ตามมามันรุนแรงแค่ไหน โดยข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความข่าวที่บันทึกเหตุการณ์ในวันนั้นไว้ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่เรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยดีกว่า คือภาพที่สื่อจับได้แล้วก็ถูกแชร์ไปทั่วโลกเลย เป็นภาพที่โดนัลด์ ทรัมป์ถูกกล่าวหาว่า เผลอแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมออกมา
อืม
คือการชูนิ้วกลาง แล้วก็จากภาพเคลื่อนไหว ดูเหมือนว่าเขาจะพูดคำที่รุนแรงมากอย่างคำว่าไปตายซะออกมาด้วย
สิ่งที่ต้องย้ำเลยนะคะ คือนี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือหรือการตีความกันไปเองนะ แต่มันคือภาพที่ถูกบันทึกไว้ได้โดยกล้องของสื่อมวลชนจำนวนมากที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นจริงๆ
อืม
ทำให้มันกลายเป็นหลักฐานที่ปฏิเสธได้ยาก แล้วก็เป็นชนวนให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างหนักหน่วงเลยค่ะ
พอเห็นภาพนี้คำถามแรกที่คนส่วนใหญ่คิดเลยนะ อะไรไปกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาแบบนั้นได้ คือผู้นำประเทศไม่ได้อยู่ดีๆ ก็แสดงท่าทีแบบนั้นออกมาต่อหน้ากล้องแน่
การแสดงท่าทีแบบนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันเป็นการตอบโต้หลังจากที่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้า จากข้อมูลในแหล่งข่าวระบุชัดเจนเลยว่า มีพนักงานของฟอร์ดคนหนึ่งตะโกนใส่ทรัมป์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงมาก
ๆ ตะโกนว่าอะไรเหรอครับ
เขาตะโกนว่าทรัมป์คือผู้ปกครองพวกชอบล่วงละเมิดทางเพศเด็กค่ะ
โอ้โห นั่นมันคำพูดที่แรงสุดๆ เลยนะ คือตั้งใจยั่วยุเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
ไม่แปลกใจที่จะมีปฏิกิริยาตอบกลับ แต่ในขณะเดียวกันความคาดหวังต่อคนที่เป็นประธานาธิบดีมันก็ต้องสูงกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของผู้นำเลย ถ้าเพิกเฉยต่อคำพูดนั้น ก็อาจจะถูกมองว่าอ่อนแอหรือว่ายอมรับข้อกล่าวหา
อืม
แต่ถ้าตอบโต้ก็จะตกหลุมพรางทันที ซึ่งในกรณีนี้เขาเลือกที่จะตอบโต้
แล้วก็ตกหลุมพรางนั้นเต็มๆ
เต็มๆเลยค่ะคำพูดของพนักงานคนนั้นเป็นเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟที่ลุกโชนอยู่แล้ว มันคือตัวจุดชนวนที่ทำให้ทุกอย่างระเบิดออกมา
ซึ่งปฏิกิริยาแบบนี้มันน่าสนใจมาก เพราะมันตรงข้ามกับภาพที่ทีมงานของเขาพยายามสร้างมาทั้งทริปเลยใช่ไหมครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้ว จริง ๆ แล้วเขาไปที่นั่นเพื่ออะไรกันแน่ครับ อะไรคือเป้าหมายที่วางแผนกันมาอย่างดิบดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงงาน Ford River Rouge Complex ค่ะ อยู่ในเมือง Dearborn รัฐมิชิแกน ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่โรงงานธรรมดาธรรมดานะ แต่มีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์อย่างมาก โรงงานแห่งนี้คือฐานการผลิตหลักของรถกระบะรุ่น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีเอง ผมเดาว่าการเลือกโรงงานนี้ต้องมีความหมายแน่ ๆ เพราะ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันเหมือนเป็นจิตวิญญาณของอุตสาหกรรมรถยนต์อเมริกัน เป็นสัญลักษณ์ของคนทำงานเลย ถูกไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คุณพูดได้ตรงประเด็นมาก เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือรถที่ขายดีที่สุดในอเมริกามาหลายสิบปี มันเป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมยานยนต์อเมริกัน พลังของชนชั้นแรงงาน แล้วก็จิตวิญญาณแบบอเมริกันเลยก็ว่าได้
อืม การที่ประธานาธิบดีสหรัฐเลือกเดินทางมาที่นี่ มันจึงเป็นการส่งสารที่ทรงพลังมาก
เป็นการส่งสารว่าผมอยู่ข้างพวกคุณนะ อะไรทำนองนั้น ประมาณนั้นเลยค่ะ วัตถุประสงค์หลักทางการเมืองที่ระบุไว้ในแหล่งข่าวก็คือการตอกย้ำนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมในประเทศ มันคือการสร้างภาพว่ารัฐบาลของเขาเนี่ยสนับสนุนบริษัทอเมริกัน สนับสนุนแรงงานอเมริกัน แล้วก็ต้องการให้อุตสาหกรรมการผลิตกลับมายิ่งใหญ่ในประเทศอีกครั้ง
ยิ่งไปกว่านั้น สถานที่ตั้งอย่างรัฐมิชิแกนนี่ก็คือใจกลางของ Rust Belt เลยใช่ไหมครับ เป็นพื้นที่ที่การเมืองเรื่องโรงงานเรื่องตำแหน่งงานมีความสำคัญต่อผลการเลือกตั้งมาก ๆ
ถูกต้องค่ะ นี่คือการเดินหมากทางการเมืองที่ฉลาดมากนะ การไปเยือนโรงงานที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ในรัฐสมรภูมิหรือ Swing State คือการสร้างคะแนนนิยมโดยตรงเลย และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ข้อมูลจากแหล่งข่าวยังเสริมด้วยว่า หลังจากเยี่ยมชมโรงงานฟอร์ดแล้ว ทรัมป์ยังมีกำหนดการต้องเดินทางไปกล่าวสุนทรพจน์เรื่องนโยบายเศรษฐกิจที่สโมสรเศรษฐกิจดีทรอยต์ต่ออีกด้วย
โอ้โห ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยว่าทริปนี้ถูกวางแผนมาเพื่อเน้นเรื่องเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ ตั้งแต่การเลือกสถานที่ไปจนถึงกำหนดการถัดไป ทุกอย่างถูกร้อยเรียงมาเพื่อส่งข้อความเดียวกันคือเรื่องงานและเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างถูกวางสคริปต์มาอย่างดี เพื่อให้สื่อนำเสนอภาพของประธานาธิบดีที่กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อเศรษฐกิจของประเทศ แต่อย่างที่เราทราบกันดี มันไม่ได้เป็นไปตามแผนนั้นเลย
เพราะมีคนทำแก้วแตกเสียงดัง ทุกคนเลยหันไปสนใจเสียงแก้วแตกแทน ไม่มีใครฟังสิ่งที่คุณตั้งใจจะพูดอีกต่อไป กลายเป็นว่าสิ่งที่ทุกคนพูดถึงกลับไม่ใช่เรื่องนโยบายเศรษฐกิจ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ภาพการสนับสนุนอุตสาหกรรมรถกระบะ เอฟ สิบห้า แต่เป็นภาพการปะทะคารมนั้นแทน
ในแหล่งข่าวที่เรามีอยู่ใช้คำได้ชัดเจนมากค่ะ เขาเขียนว่าเหตุการณ์ปะทะคารมดังกล่าว กลับกลายเป็นจุดสนใจที่บดบังเป้าหมายหลักของการเดินทางเยือนในครั้งนี้ นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีและรุนแรงที่สุดเลย คือข้อความหลักหรือ main message ที่เตรียมมาอย่างดี มันหายไปเลยในพริบตา
ในทัศน์เศรษฐกิจที่โรงงานฟอร์ดแน่
แน่นอนค่ะ พาดหัวข่าวส่วนใหญ่กลายเป็นเรื่องของอารมณ์และท่าทีที่ไม่เหมาะสมแทน เช่น ทรัมป์ปะทะคารมเดือดกับพนักงานโรงงาน หรือวิจารณ์สนั่นกิริยาไม่เหมาะสมของประธานาธิบดี
อืม
เรื่องราวที่ทีมงานอยากให้เป็นข่าวคือเรื่องนโยบายเศรษฐกิจ กลายเป็นแค่เชิงอรรถท้ายข่าวไปเลย ขณะที่เรื่องดราม่ากลายเป็นเนื้อหาหลัก
มันคือการที่เปลือกหรือภาพลักษณ์มันดังกว่าแก่นของสารที่ต้องการจะสื่อสารโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในอเมริกา มันลุกลามไปในวงกว้างกว่าที่คิดมาก เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง แหล่งข่าวใช้คำว่าชาวเน็ตทั่วโลกด้วยซ้ำ
โห ทั่วโลกเลย
แสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นระดับนานาชาติไปแล้ว ซึ่งมันกระทบต่อภาพลักษณ์ของตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐโดยตรง
ประเด็นที่คนส่วนใหญ่วิจารณ์คือเรื่องอะไรครับ คือเรื่องที่เขาตอบโต้คนที่มาต่อว่า หรือเป็นเรื่องของท่าทีที่แสดงออก
ถ้าวิเคราะห์จากข้อมูลนะคะ จะเห็นว่าประเด็นหลักที่คนวิจารณ์ไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงอารมณ์ แต่เป็นเรื่องท่าทีที่ไม่เหมาะสม ในฐานะผู้นำประเทศ
อ๋อ
คือการเป็นบุคคลสาธารณะระดับประธานาธิบดีที่ทุกการกระทำอยู่ต่อหน้ากล้องของสื่อมวลชน ความคาดหวังของสังคมที่ต่อตำแหน่งนี้มันสูงมาก การแสดงออกซึ่งอารมณ์ในลักษณะนั้นจึงถูกมองว่าไม่เหมาะสมกับสถานะและตำแหน่งค่ะ
มันเป็นเรื่องของการควบคุมตัวเองในสถานการณ์ที่กดดันสินะครับ คนอาจจะคิดว่า ในเมื่ออยู่ในตำแหน่งสูงสุดแล้ว ก็ควรจะรับมือกับคำยุยุได้ดีกว่าคนทั่วไป
ถูกต้องค่ะ มันเป็นตัวอย่างคลาสสิกของการสื่อสารที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลยนะ ที่ข้อความหลักซึ่งถูกวางแผนมาอย่างดี ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์โดยเหตุการณ์นอกสคริปต์เพียงเหตุการณ์เดียวเท่านั้น
อืม
ทุกอย่างที่ทีมงานพยายามสร้างมา ทั้งการเลือกสถานที่ การวางกำหนดการ การเตรียมสุนทรพจน์ มันถูกกลบด้วยภาพเหตุการณ์ปะทะคารมนั้นเพียงไม่กี่วินาที
พอเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ทีมงานของเขามีการแก้เกมหรือทำ damage control บ้างไหมครับ หรือว่าปล่อยเลยตามเลย
เบี่ยงเบนความสนใจกลับไปที่สาระสำคัญ
เช่น
ก็เช่น การออกแถลงการย้ำถึงความสำเร็จของการเยือน หรือการเน้นเนื้อหาจากสุนทรพจน์ที่สโมสรเศรษฐกิจดีทรอยต์ แต่ปัญหาคือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เมื่อภาพหรือคลิปวิดีโอที่มีอารมณ์รุนแรง มันกลายเป็นไวรัลไปแล้ว
อืม จริงด้วย
การจะดึงความสนใจของผู้คนกลับมาสู่เรื่องนโยบายที่เอ่อน่าเบื่อกว่านั้น เป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ
เหมือนพยายามจะดับไฟป่าด้วยปืนฉีดน้ำเลย มันไม่ทันแล้ว
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยค่ะ โดยเฉพาะในยุคที่ข่าวสารเดินทางด้วยความเร็วสูงขนาดนี้ ภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ สามารถแพร่กระจายไปทั่วโลกได้ในเวลาไม่กี่นาที
แล้วพอเป็นกระแสแล้วก็จบเลย
ใช่ค่ะ และเมื่อมันกลายเป็นกระแสไปแล้ว การจะควบคุมเรื่องเล่าหรือ narrative แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดกันอีกครั้งนะครับ จากการเดินทางที่ถูกวางแผนมาอย่างดีเพื่อโปรโมทนโยบายเศรษฐกิจ กลายเป็นการปะทะคารมส่วนตัวที่ถูกขยายผลไปทั่วโลก และทำให้เป้าหมายเดิมทั้งหมดต้องพังลง มันคือบทเรียนราคาแพงจริง
ใช่ค่ะ และถ้าจะให้มองในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้น เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงเส้นแบ่งที่บางมาก ๆ ระหว่าง ภาพลักษณ์สาธารณะที่ถูกสร้างและควบคุมอย่างดี กับปฏิกิริยาที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เมื่อถูกยั่วยุอย่างรุนแรง
ๆ อืม มันแสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่งแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ยังมีความเป็นมนุษย์ที่มีอารมณ์ความรู้สึกอยู่
และความยากคือ เมื่อเป็นบุคคลสาธารณะระดับนั้น ทุกการกระทำมันถูกจับจ้องโดยกล้องตลอดเวลา ไม่มีพื้นที่ให้แสดงความเป็นธรรมชาติหรือความผิดพลาดส่วนตัวออกมาได้เลย มันเหมือนกับการต้องแสดงละคร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ถูกต้องค่ะ แรงกดดันตรงนี้มหาศาลมาก ผู้นำต้องสวมบทบาทที่สังคมคาดหวังไว้ตลอดเวลา ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นช่องโหว่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสิ่งกระตุ้นที่รุนแรงพอเข้ามา เส้นแบ่งบางๆที่ว่านี้ก็อาจจะขาดสะบั้นลงได้
แล้วภาพที่หลุดออกมา
ใช่ค่ะ ภาพที่หลุดออกมานั้นก็มักจะเป็นภาพที่จริง และทรงพลังกว่าภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเสมอ เพราะมันคือภาพที่ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่ง
ฟังแบบนี้แล้วก็น่าสนใจนะครับ มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลยว่า ในยุคปัจจุบันที่ทุกคนมีกล้อง มีโซเชียลมีเดียอยู่ในมือ และทุกการกระทำของบุคคลสาธารณะสามารถถูกบันทึกและเผยแพร่ได้ตลอดเวลา เราควรคาดหวังให้บุคคลสาธารณะ มีความอดทนอดกลั้นสูงกว่าคนทั่วไปมากน้อยแค่ไหน
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
และแรงกดดันจากการที่ต้องสมบูรณ์แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น มันมีส่วนทำให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ได้ง่ายขึ้นหรือไม่ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ